Kpop Demon Hunter <laughs> จะพูด Demon Slayer อยากจะแบบคุยกันว่าทุกคนคิดว่าถ้าเกิดว่ามีไอดอลจริงๆในปัจจุบันเนี่ยมา cover เพลงของ Saja Boys คิดว่าใคร cover แล้วทำถึงอะไรเงี้ย ต้องขอ บอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเราเป็นติ่งในยุค Gen 3 ส่วนใหญ่จะเป็น ศิลปินในยุค Gen 3 พูดก่อนว่า Saja Boys อ่ะมีเพลงหลักๆอยู่2เพลง จริงๆก็มีแค่2เพลงแล้วก็ disband ไปแล้ว จากภาพรวมจากจุดเด่นที่ดูมา ก็คือ Saja Boys อ่ะจะเป็นวงที่ โดดเด่นในแง่ของ vocal
Can I get the mic a little higher? No one is coming to save ya.
ทุกคนร้องเพลงดีมาก สมาชิก 5 คน เป็น main vocal ไปแล้ว 4 คน ก็เลยแบบว่าวงที่จะมารับหน้าที่ในการ cover วงนี้ได้ อย่างแรกเลยก็คือต้องมี skill การร้องเพลงที่แข็งมากๆ มีแค่ไม่กี่วงที่ยังป๊อปขึ้นมาในหัวว่า เดี๋ยวเราเป็นวงนี้วงนี้นะน่า จะโฮได้ วงแรกที่คิดออกเลยนะ คือ Seventeen
같아도 친구들이 다 걱정해. 네 앞에만 서면 심장이 두근두근 뛰었어. 행동이 서툴러서 미안해.
Seventeen เป็นวงที่ครบอะ vocal dance แล้วก็แรปก็เลยเป็นวงที่แบบ vocal แข็งมาก ถ้านึกออกแบบเด่นๆเลยก็จะมีโดกยอม DK กับซึงกวานที่ ยังไงก็ร้องได้ Your Idol เงี้ยท่อนสูงๆอะนางทำได้แน่นอนไม่มีข้อบกพร่องชัวร์
밤이 오는 낮 하늘은 붉은색 모든 세상에 빛은 하나인 듯해.
วงอื่นที่นึกออกตอนนี้นึกออกก็คือ EXO ใช่ EXO เป็นวงที่ vocal แข็งมากจริงๆ จริงๆนึกภาพออกเลยนะว่าใครจะได้ร้องท่อนใครบ้าง จินอูเนี่ยขอล็อกไว้ให้ดีโอ ชิเขาไม่ได้ใช้ชื่อดีโอหรอปะเขาใช้ชื่อคยองซูใช่เขา ใช่ปะวะ
All I want is to fly with you. All I want is to fall with you. So just give me all of you.
คิดว่าคุณดีโออ่ะกูเรียกดีโอแหละคิดว่าคยองซูอ่ะน่าจะเหมาะกับ ท่อนของจินอูมากๆ เพราะว่าเขาจะเสียงหวานๆเหมือนกัน เวลาเขาขึ้นเสียงสูงแล้วมันจะหวานมากอย่างเงี้ย แล้วก็อีกวงหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมา cover เพลงนี้ได้ดีก็คือ วงใหม่ก็ Plave
몰랐어 널 향해 심장이 뛰고 있단 걸. 돌이켜봐도 정말.
말 서툴렀던 거야. 우물쭈물 망설였던 난 그만 짜릿한 이 순간 바래왔던 이 느낌 바보야 네 얘기란 말야.
เป็นวงไอดอลยุคใหม่ที่เพิ่งเห็นว่าเน้นเรื่อง vocal ขนาดเนี้ยเพราะว่ามี 5 คนเหมือนกัน แล้วเป็น main vocal ได้เลยทั้ง 5 คนในคนละสไตล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยคิดว่าวงทั้งหมดเนี่ยน่าจะมาเป็น Saja boys ได้ดี ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะแบบขายวงตัวเองว่าเฮ้ยวงเราก็มี vocal ที่แข็งก็ลองคอมเมนต์มา อยากรู้จักน้องๆวงใหม่ๆบ้าง <laughs> ติดอยู่แค่วงนี้ มี Seventeen EXO แล้วก็ plave ที่คิดว่าจะ cover เพลงของ Saja boys ได้ดี ทุกคนลองไปฟังเพลงของน้องๆวง ของพี่ๆเฮ้ย plave มันเป็นน้องแต่อีกสองมันเป็นพี่ ยังไงก็ฝากผลงานให้กับศิลปินทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็ Saja boys อยากให้กลับมารวมตัวกัน แล้วก็ออกเพลงใหม่ให้ฟังหน่อย คือมันดีมาก เคมี เสียง การเรียบเรียงทุกอย่าง performance ทุกอย่างดีมากๆ ได้โปรดกลับมา comeback ให้หน่อยได้ไหม นะ โอเค bye